ครับ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อย
เป้
เรืองแสนค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ที่รักตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ร้านกาแฟสดพาคุณแฟนมากินกาแฟเย็น
อือหือน่ารักที่สุด แถวไหนคะ
แถวตลาดเจริญศรีครับพี่น้อง พาคุณยายมาเลาะตลาดตอนยามแลงพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากซื้ออิหยังกับข้าวบ่อิหยัง
ค่ะ กับข้าวเนาะกับข้าว
นานๆเทื่อพาคุณยายมา
แม่อาจารย์กีฬาก็มา แล้วก็พี่ติ๋มก็มาแต่จริง
พี่ติ๋มด้วย ครับ
ๆ แล้วเราจะมาคอนเสิร์ตแต่ว่ายังหาบอล
มันแดด
จักว่าจัดอยู่บนไหนเราก็ห่อนแดดแห้งไหม
เข้ามาบ่ายสองตัวแรงยังมา
ยังมือแรงคุณละ อืมยังมือแรงจังมาใหม่
ก็อยากมาเลาะตลาดก่อน
แม่นพาเลาะตลาดแล้วก็พาคนมาส่งก่อนยังมือแรงเขาจังมา มันห่อนแห้งแหมพี่น้อง ร้อนมากเลยที่รักไปอธิบายตรงนี้
โอ้ยแตะกอนก็หมาอยู่ในนี่
แต่ เหรอ
แม่ ชาเขียวของก้อยสามสิบบาท
อืมแล้วจะเอากระดองแฟนเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้าบาท
หรอกาแฟเย็นเนี่ยเหรอ
จ้ะ
ทำไมราคาไม่เหมือนกันคะ
ร้อนเย็นนี่ร้อนนี่สามห้าเย็นนี่สี่สิบห้า
อ๋อ
สี่สิบห้ากับสามสิบเป็นเจ็ดสิบห้าบาท
อืมทำไมราคาไม่เหมือนกันคะร้อนกับเย็น
ก็จักแหล้ว
เพิ่มน้ำแข็งหรือเปล่าคะ
แม่นติ
แพงกับน้ำแข็งหรือเปล่าคะ
ก็ได้เห็นแสงมาเห็นมันเสีย
ที่รักก็เจอกล้วยอีกแล้ว
ซื้อกล้วยบ่พี่น้องหวีละสามสิบห้าบาท
อือฮึแต่นี้กำลังเต็มบาวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งแม่แม่พะนะเขาบอกเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่พี่ก้อยมาดูแลบ่าวเป้เนี่ยดูดูมีน้ำมีนวลมีราศีขึ้น
บ่ แฟนเขาเลี้ยงดีเนาะ
อืม
แล้วก็คนกินก็รู้จักกินรู้จักอยู่บ่ <laughs> เอาเดี๋ยวเขาจะตาม
<laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มื้อนี้พี่น้องมาเป้กับเป็นหลังคาใหม่พี่น้องกันหน้าผากกันล้านคือเป็นอะไรล้านขึ้นล้านขึ้น
รอคือเก่าพี่น้องว่า พี่น้องว่ารอคือเก่า
พี่น้องมาไทยหลายรอบหลายทีหลายเทื่อแล้วใช้เงินบาทก็จนสิ้นจนบ่มีเงินสิใช้พี่น้อง
<laughs>
เริ่มสิจนแล้ว
ใส่เป็น
ใช้เป็นโพดตะกี้จับเงินบาทก็บ่อยากจับพี่น้องโอ๊ยก็ซื้อบ่เป็นมา
อืม
ภาษาเป็นเท่าใดก็บ่พอ
แม่น
อันนี้ล่ะเขาว่าการเรียนรู้เรียนเป็นแล้วก็ซื้อซื้ออิหยังก็ซื้อเบิด
อืม
บ่รู้จัก
คือเรา
การประหยัด
ใช้เป็น
แม่นจักผู้ใดให้ข้อยซื้อ
อืมเยี่ยวให้อีก
<laughs> แต่มีเงินในบัญชีอยู่ติไปกดแต่แม่นะสามสี่ตู้นะ <laughs>
คุณแฟนนี่ก็ยั่วยั่ว
มาจ่ายค่า เนี่ยกาแฟเย็นนี่
ให้คุณแฟนจ่ายนะคะ จ่ายผ่านแอปก็ได้
อ๋อมีเงินสดอยู่ร้อยหนึ่ง
เหรอ
พี่น้อง รอบนี้พี่ก้อยเป็นว่าบ่มีเงินก็สร้างก็แต่มีน้ำมันไปไสก็สะดวกเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็จะกินน้ำจังสิซื้อค่อยใกล้จังไดบัดนี้
เออ ก็คุณแฟนก็มีแอปไงคะ
<laughs> มีแอปแต่ไม่มีตังค์ <laughs> เสร็จแล้วเท่าไหร่ครับสามสิบบาท
อ๋อเห็นไหม
อ่า เอา
เห็นบอล่ะ
<laughs> มีแกมเยอะ
คุณแฟนเจาะหลอดให้ด้วยนะคะ
ครับ
เจาะหลอดให้ด้วยค่ะ ขอถ่ายคลิปด้วยนะคะอืม
เพราะว่าได้ออกช่อง YouTube บ่
ค่ะ
เอ่อทีนี้ เอฟ ซี ข้างๆคุณขายพวกอะไรอยู่นี่
ค่ะคนนั้นเป็น เอฟ ซี ก้อยเปเรืองแสน ขอบคุณค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บค่ะที่รัก
ออกได้บัดนี้
เสร็จหรือยังคุณเจาะหรือยัง
ไปย่างย่างย่างเป็นย่างมานี่เร็ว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 ออก
ซื้ออะไรบ้างคะ
หือ
โอ๊ยคุณอะไรอะไรมันกระเด็นเนี่ยฮะ
ขอโทษ
ทำไมมันกระเด็นขนาดนั้น
ขอโทษ
เช็ดเสื้อเราด้วยเหรอแรงมาก
เอามันมัน มันถือกนี่นี่มันถือกว่าเสื้อก็จี
เออเสื้อ
ไปไปนั่งอยู่รถเฮารถรถมีน้ำมันพี่น้องก็ก็ได้มา แต่ว่าได้กินน้ำผู้ละจอกก็กลับบ้านเราก็พอแล้ว
ดูคุณยายด้วยนะคะว่า
<laughs> ยายเพิ่นไปซื้อของของขายให้ยายแหล่อยู่
ค่ะ
ถ้าไปถ่ายอยู่รถปะ
โอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้องแดดแบบว่าช่วงไอ้นี่เนาะช่วงประมาณบ่ายสองเนาะ
แม่นครับ ประมาณบ่ายสองปกตินะ
บ่ายสองบ่ายสามแม่นค่ะ
บ่ายห้าพูน ห้าโมงแลงนะ
ห้าโมงแลงเนาะแม่นอยู่ค่ะเราเดินช่วงโซนกลางได้ไหมโซนกลางก็ได้นี่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าแผ่นแพรค่ะพี่น้อง
ห้าโมงเย็นพูน ฝากพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้ออิหยังดอกน้ำพุละโบดอิ่มแล้ว งบมีแค่นี้นะเธอ
ได้ค่ะ
<laughs>
สิได้เลี้ยงแหน่มีปากมีเสียง <laughs> สิได้จกแหน่แล้วมีปากมีเสียง
เมืองแดดเลยอ่ะ
แดดร้อนแรงเนาะ
โอ้โอ้โอ้
แดดร้อนแรงมาก
เอาใส่ถังขี้เหนียวอยู่ใส่กันแน่คนละหาถังขี้เหนียว
อ่ะมีสิคะมี
มันไป
มีอยู่ด้านข้าง
เกี่ยวข้าวตากแดดยังพออยู่เด้อนี่อันนี้มันย่างตากแดด
ตาหน่ายเนาะ
อืมเดี๋ยวแม่มุนซูสิบ่าวอย่าบ่นได้ไหมน้องเปี้ยแล้วลูกเปี้ยบ่นตัวมันแดดอะไรนี่แดดอะไรอะหรอฮะ
ร้อน พูนรถจอดอยู่พู้นไปเถอะ
เข้าใจ
เอาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เก็บของ
เอาเขาเจ้ากลางบอลท้ายคอนสิ
แม่นอยู่ค่ะ ร้อนหลาย
เอาไปขึ้นรถไปทาคุณยาย
ขึ้นเที่ย
เอาพี่น้องคลิปนี้พักไว้สำนี้เลยจ้าพี่น้อง
จะปิดคลิปอะ
ไปจังไหน
พี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า
ครับ นี่ น้ำแดงมื่อนี้ก็มารอเสื้อกาแฟเย็นพี่น้องอยู่
กาแฟเย็น
อยู่อำเภอสำโรงบ่บ่บ่ได้มีครับ
มันบ่แซ่บ
<laughs> ท่านว่าเสียมีการเลิกกินนี่เอ้า
ไป พบกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแรง
ครับ
บ๊ายบา
สบายดีเด้อบ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ